วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ฟันให้เม็ดเดียว เก้าสอง ล่างแล้วก็บน หกศูนย์เก้า ทงให้ลูกศิษย์ เน้นๆไปที่ เก้าสอง เอาไหมเอาไหม
เอาไว้มันบของบสอดคล้องกันเลย
บอก
หกศูนย์เก้าบน เก้าสองล่างแค่นั้นเออ
ส่งไปหลายหม่องต้องเด็ดเด็ดๆเด้
เด็ดเด็ดเด็ดเออ
มันสิได้คือกัน
เดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวลองสอบก่อน
ครับครับ
สอง
นะเอาสอบเนาะ
อืมสอง
เอาว่าได้ปิดอยู่
ขนมพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฟันเม็ดเดียว เก้าสอง บน หกศูนย์เก้า
เอาบน
ของขวัญวันลอยกระทงเลขปลดหนี้ของอาจารย์
เอาบน เอาบนก่อน
เน้นๆย้ำๆพฤศจิกายน
บนหกศูนย์
สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บนเม็ดเดียว หกศูนย์เก้า ล่างเม็ดเดียว เก้าสอง เป็นของขวัญวันลอยกระทงให้กับลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็เน้นๆไปที่ เก้าสอง แล้วก็ หกศูนย์เก้า เม็ดเดียว เก้าสอง
อืม
บ่วิ่งก็ให้ย่างเอาก็ได้อาจารย์
ครับ อืม
ภาษาอีสานย่างย่างคืออีหยัง ย่างคือเดิน
อ่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะ
ครับอาจารย์
ก็ให้ไม่เยอะก็ให้เหมือนเดิมสี่หางแล้วก็เม็ดเดียว เก้าสอง
ครับ
ใครที่เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยวันนี้คนที่เห็นก็จะมีโชคร่วมกันแล้วก็ที่อาจารย์ชอบแล้วก็รักมากที่สุดในงวดนี้นะ
ครับ
ครับ
นะลุงอุนะ
ครับ
ครับ
<laughs> ลุงอุเรือยังบงนะ
เออ
อ่าก็
เรียนโอะ
หกพฤศจิกายนเม็ดเดียว
อืม
เก้าสอง แล้วก็บน หกศูนย์เก้า แล้วก็ หกศูนย์สาม
อืมอ่าแคปได้
ครับนี่ครับแคปไปเลย
หกศูนย์เก้า หกศูนย์สาม ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้เลย
ครับ
เบอร์โทรอาจารย์ก็อยู่ด้านล่าง
ครับ
ใครที่เห็นแล้วแคป ตัวนี้ไว้ดีๆแล้วก็หลังหวยออกคุณได้เจอกันแน่กับอาจารย์งวดนี้
ครับอืม
ครับ
อาจารย์มั่นใจแล้วก็ แล้วก็ เลขที่อาจารย์ให้ทุกคนตอนนี้คืออาจารย์มั่นใจมาก
ครับ
ถามว่าอาจารย์มั่นใจแค่ไหนอาจารย์มั่นใจมาก แล้วก็เลขที่อาจารย์เน้นๆก็มี เก้าสอง แล้วก็ ศูนย์เก้า แล้วก็มี ศูนย์สาม
ครับ
รัฐบาลไทยงวดนี้บนวิ่งศูนย์ล่างวิ่งสอง เม็ดเดียว เก้าสอง สองเก้า แล้วก็รัฐบาลไทยอาจารย์ยังมั่นใจว่างวดนี้ สามตัวเน้นไปที่ หกศูนย์เก้า
ครับ
นะตะอุ
ครับผมอ่า
เน้นไปที่ หกศูนย์เก้านะ
หกศูนย์เก้านะครับเอฟ
อ่ะ
ซี
ประสงค์สิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยเงินทองตลอดปีแล้วก็ตลอดไป เห็นตัวเลขของอาจารย์แล้วรีบไปหาซื้อไว้ดีๆเพราะว่างวดนี้อาจารย์ให้ เม็ดเดียว เก้าสอง
ล่าง
ล่าง
บนฟันขาด
หก ฟันขาด หกศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์สาม
มา
ครับ
แล้วก็ หกศูนย์สาม แล้วก็ หกศูนย์เก้า ฟันขาดรัฐบาลไทยงวดนี้อย่าลืม
ครับผม
ศูนย์สอง ด้วยแล้วก็มีอยู่สี่หางแล้วก็ให้ทุกคนนั้น ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้เลย
อืม
ใครที่จะชอบไปบนอากาศหรือจะไป ข้างล่างไปใต้ดินก็แล้วแต่
ครับ
อ่าก็
เขาเรียกว่าไป เอ็น สาม
อืม เอ็น สาม
เอ็น สาม
เพราะมันมีหวยบนดินแล้ว
อืม
ใครจะไปบนอากาศหรือจะไปบนดินก็แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเปิดขายหวย
เอ็น สาม
เอ็น สาม เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ให้ทุกคนไปซื้อเอาเลขที่อาจารย์ให้ไปแล้วเม็ดเดียวเก้าสอง
ครับ
แล้วก็เน้นๆก็คือศูนย์สามกับศูนย์เก้า หกศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สามแล้วก็กันศูนย์สองอาจารย์จะบอกให้แล้วกันว่างวดนี้ตัวไหนมาแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นะฮะ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะอ่ะเอาจริงๆเลยของแท้ ต้องดีเสมอ
เม็ดเดียวเนาะ
เอออ่ะ
ครับ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำไว้นะ จำคำที่อาจารย์ไว้นะ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเม็ดเดียวล่าง เก้าสอง ฟันขาด ฟังใหม่นะฟังใหม่นะ งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเม็ดเดียวเก้าสองสองเก้า เน้นล่าง ใครที่เห็นอาจารย์พูดแล้วเมื่อกี้ให้
แชร์
แชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดพิมพ์คำว่าเก้าสอง
อืม
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาจารย์ฟันให้เม็ดเดียวเก้าสอง
อืม
แล้วก็ อ่าเลขบนอาจารย์ก็ น่าจะศูนย์เนาะอ่าไม่ไปไหน อ่ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นสองเม็ดเดียวเก้าสอง แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้อ่าเลขบนเนาะก็จะให้เลขบน อ่าเลขบนของอาจารย์ก็ จะมีศูนย์สอง ศูนย์สองนะ อ่าแล้วก็ศูนย์เก้า แล้วก็ศูนย์สาม ก็จะเน้นที่ศูนย์แต่ว่าเม็ดเดียวของอาจารย์ก็คือเก้าสอง แล้วก็เดี๋ยว อ่า อาจารย์ให้เลยละกันเม็ดเดียวของอาจารย์นะใครที่รอเลขเม็ดเดียวใครที่อยากได้เน้นก็คืออาจารย์มั่นใจแล้วก็เน้นให้ไปที่เก้าสองล่างงวดนี้นะเก้าสองล่างจำไว้ดีๆนะคนสุรินทร์นะ
ครับ
อืมเม็ดเดียวเก้าสองล่างอาจารย์ให้เก้าสองแล้วก็ ใครที่ได้ดูคลิปให้กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเขียนใส่กระดาษให้เนาะ
ครับ
เลขกดนี่
อืม ให้ไปในงานวันลอยกระทง
ให้ไปเป็นของขวัญวันลอยกระทง
อ่า